เวลาพี่เกิดเหตุอะเจ้าของเดิมเขาไม่เอาบัตรประชาชนมาให้พี่เคลมหรอกยังไงซื้อรถมือสองประกันจะหลุดไปแล้วอันนี้พี่มาจากไหนนะครับ
ศรีราชาค่ะ
ของพี่ดูมาหลายเต็นท์บ้างยัง
ที่แรกที่มาดูรถจริง
ที่เหลือนี่เธอโทรถามอย่างเดียว
ใช่เพราะว่าไอ้อาร์ติที่อยากได้สีดำมันไม่ค่อยมีใช่ไหมมัน
ครับ สีดำมันมีแต่สภาพดีๆมันมีน้อย
รถจะมีประกันอยู่ป่ะ
ไม่มีครับพี่เพราะว่าประกันต้องถอดครับมันชื่อเป็นเจ้าของเดิมเวลาพี่เกิดเหตุอะเจ้าของเดิมเขาไม่เอาบัตรประชาชนมาให้พี่เคลมหรอกยังไงซื้อรถมือสองประกันจะหลุดไปแล้ว
ที่รถที่เพิ่งขายไปอ่ะต่อประกันเมื่อกุมภานี่เองนะ
พี่เพิ่งขายใช่ไหมแล้วพี่ไม่เอาประกันคืนเองไงพี่เอาประกันคืนพี่จะได้ 70% ถูกไหมล่ะ
แล้วเข้าไปเขาทำอะไรไม่ได้เลยดิ
ได้ก็เวลาเกิดเหตุเขาก็โทรหาพี่ไง
มีโปรอะไรให้มั่งอ่ะไม่มีอะไรเลยเหรอ
ตอนนี้เหรอตอนนี้ผมทำโปรลดราคามาแล้วแล้วก็ผมจะมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พี่แล้วก็จะมีช่างกับรถสไลด์ดูแลพี่อีกปีหนึ่งหลังการขายพูดถึงตัว Altis นะเป็นรถที่คนใช้เยอะมากนะครับแล้วก็เรื่องของการ maintenance อ่ะค่อนข้างประหยัดที่สุด
ก็ชอบอยู่นะแต่ว่าเราจะคิดอีกหน่อยไหมหรือว่า
เป็นลูกค้าผมนี่แหละ
อ่ะ อีเต็นท์นั้นมันตื้อมากนะแต่ว่าหนูบอกไปแล้วว่าหนูไม่โอเคมันรวดเร็วมากเต็นท์นั้นเราจนเราอึดอัดอะแล้วก็ราคาก็แรงกว่านี้แหละจริงๆมองไว้สองตัวซิตี้กับอัลติส
แบบ ถ้าพี่ตั้งใจจะเป็นรถนั่งสบายผมแนะนำ Altis ถ้าพี่ตั้งใจจะเป็นรถขับแนวเที่ยวเที่ยวสปอร์ตสปอร์ตผมแนะนำพี่ไปใช้ตัว City แต่ถ้าเรื่องของความอึดของเครื่องยนต์ต้องให้ Altis แต่ City ไม่กว้างเท่านี้นะภายในนะถ้าพี่ชอบ Altis แล้ว City ยังไงก็แพ้
นี่ถ้าพี่โอเคโอนเอินอะไรไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ต้องครับพี่เดี๋ยว
ทำสัญญาอะไรไม่ต้องเสียเงินอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องครับเดี๋ยวผมจัดการเอง
แค่ค่าราคารถแล้วก็เดี๋ยวมาคุยผ่อนยังไงแค่นั้น
ถูกต้อง ถูกต้องครับเดี๋ยวผมจัดให้โอเคครับเคสนี้ลูกค้าก็จองนะครับใครที่อยากได้รถดีๆอย่าลืมนึกถึงเรา อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ครับแล้วลุงโอ๊ตจะจัดให้